ขอเล่าอะไรเพิ่มเติมนิดนึงที่ก่อนหน้านี้ยังไม่ได้พูดถึง โรงเรียนอินเตอร์ที่มาเลก็ไม่ต่างจากโรงเรียนอินเตอร์ที่ไทย เด็กส่วนใหญ่ที่ได้ไปเรียนกัน ก็จะเป็นลูกคนรวย ลูกคนใหญ่คนโต แล้วพราวก็ไม่ได้นับว่าตัวเองเป็นหนึ่งในนั้น สาเหตุที่พราวมีโอกาสได้เรียน เป็นเพราะว่าบริษัทพ่อพราวจ่ายค่าเทอม แต่จริงๆ พราวก็ภูมิใจนะคะ รุ่นอากงอาม่าของพราวอาจจะไม่ได้มีฐานะที่ดีเท่าของเขา แต่ว่าเรามาถึงจุดนี้ได้เพราะความอดทนแล้วก็ความพยายาม อาจจะเป็นเพราะสาเหตุนี้ที่พราวยึดติดกับความเก่ง แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองต้องฝึกให้ทน ฝึกวิ่งเพื่อไปวิ่งระยะไกล ฝึกเดินป่า เพราะว่าเราควรจะเอาตัวรอดได้ แล้วก็กลับมาบ้านเพื่อฝึกเลขทุกวัน เพราะเราไม่รู้ว่าในอนาคตเราจะต้องเจออะไร แล้วผลที่ได้รับจากการฝึกพราวสอบ U K M T ได้เหรียญทองปี สองพันสิบห้า-สองพันสิบหก ผ่านเข้ารอบแคนการูคือรอบต่อไป คะแนนสูงที่สุดในชั้น ในปี สองพันสิบสี่ เป็นหนึ่งใน หก คนที่ถูกเลือกไปแข่งเลขที่ฮ่องกง สอบเลข I G C S E ได้เปอร์เซนต์ไทที่ เก้าสิบแปด แล้วในปี สองพันสิบหก ก็ได้อีก แปด A star วันก่อนสอบ additional math แม่ไส้ติ่งอักเสบแล้วก็เข้าโรงพยาบาลนะคะ ต้องเข้าห้องผ่าตัดที่ได้คะแนนดีเป็นเพราะฝึกมาเยอะมากแล้ว แล้วก็ได้ A อีกตัวหนึ่งจากวิชาศิลปะ รวมทั้งหมด เก้า A star หนึ่ง A นะคะ ปลาย Year สิบเอ็ด ได้รางวัล Literature คือรางวัลภาษาอังกฤษ แล้วก็รางวัล Additional Math ก็คือเลขห้องที่ยาก แล้วเขาก็ให้ทุน Sixth Form สำหรับ สอง ปีสุดท้าย นอกจากนั้นก็มีทำกิจกรรมนะคะ ได้ Silver Duke of Edinburgh Award แล้วก็เป็น Student Leader ด้าน Mentoring and Transition